พอลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามในทางเลข
ฮานอย
ฮานอยเนาะในเลขร่วมน้อยนะครับ
ครับ
จอน้อยพร้อม
ไอ้ลี่ก็บอกดีๆเด้ว่าเลขเบิ้ลเด้อมันอัน มักมาอยู่เรื่อยสิมีผู้ใดเบิ้ลบ่น้อเนาะ
เออมื้อวานมาเบิ่นเก่าๆเลยว่า
อ่ะโชว์พอลี่นะครับ
สิมีผู้ใดเบิ้ลบ่น้อบอกเบิ้ลคักๆอยู่ดิ
ซื้อง่ายแท้เนาะเบิ่น
เบิ้ลมา
เอานะครับเลขชุดร่วมเขา
แรงอยู่
99
อีกแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
99
เขา07นะครับ14แล้วก็99เนาะพอลี่เนาะ
โอ้ 99 หลายจัง
ครับ
อ้าวเขาถึง3มาจุดเด้อนะครับสำหรับเลขร่วมน้อย มาแรงคือเก่านะครับ ผู้ใดตามเลขร่วมน้อยนี่ว่าผิดหวังเนาะพอลี่เนาะ
ครับบอกเบิ้ลคักอยู่ที่ได้เบิ้ลนี่หรอก
อ่ะ ตามนั้นเนาะพอลี่คือว่าชุดร่วมน้อย
ครับ ชุดร่วมน้อยก็
สุดยอดจริงๆอ่ะวันนี้มาเบิ่งชุดเจาะเฮาเขาว่าพอลี่มีหยังเขาเนี่ย
มาดีอยู่ครับ ชุดจอชุดจอชุดจอ
เอาลาสตาร์เบิ่งนะครับลาสตาร์
ลาวสตาร์นี่
มาแตะเลขเด่นเนาะ
ครับ
มาแตะเลขเด่นนะครับเอามีเขาไม่รุดปกติครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสเฮียมันจะได้เงินเฮีย ชุด
ชุดยอดนิยมนี่ครับ
ยอดนิยมเนาะนะครับ เขายังพอดีเขา
นี่ยับลงอีกนิดนึง
51วะนะครับ
ครับครับ
เออ
เขา51เด้อนะครับ
ปกติติ
เขาปกติเนาะ
ปกติ 95
เมื่อวานหนาวนะ
อันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่มันเป็น66อยู่ แต่ว่ามันออก99
เก้าเก้าเด้เอานะครับเอาไปดังเอาตามนี้ครับเขาหนึ่งก็ยังถือว่า
เอาน้อยหนึ่งก็ยังถือว่าบ่ขาดทุนดอก
บ่ขาดทุน
บ่ขาดทุนดอกนะครับ
ครับ
น้อยเดียวก็ได้
ให้เขาหนึ่งนะเขาเศร้าก็ได้ไม่อยากขาดทุน <laughs> เลยว่าแวนมี300หรือว่า300มันก็บ่ได้อย่างนี้เนาะให้ได้แค่จักเศร้าเนาะเรีย
แม่น ครับ
นะครับก็ถือว่า มีผลงานพอได้พี่น้องได้ใส่ได้ซอยเนาะ นะครับผมตามต่อสำหรับ พอลี่วันนี้ก็สิมี ชุดร่วม ชุดจอให้เขานะครับ
ครับ ชุดไอ้ ร่วมนี่ถ้าแม่นนั่น ถ้ามันมาเลขเบิ้ลนี่ก็เลขเบิ้ลก็ยังเข้าดีอยู่เลยครับช่วงนี้ เลขเบิ้ลถือมาดี วันที่26ที่ผ่านมานั่นก็ มันก็เข้าอยู่99เลขเบิ้ลครับ วันนี้ก็ มาเบิ่งชุดไอ้ รวมน้อยครับของมื้อวันที่27ครับ
อ่ะชุดรวมน้อยเขาดีเด้อนะครับ อ๋อพี่น้องว่าถามว่ามาเลยก็ยังคือไทยเอียงเลยนะครับ มันไทยสองช่องเนาะ
ต้อง
ไทยอันองศาเดียวกันบ่ได้เนาะไทยองศาเดียวกันเนาะจะเป็นเลขซ้ำนะครับคลิปซ้ำเกิน แต่เลยพยายามไว้หน้ากล้องคือกันปานใดนะเอาไปตุ้ยว่าฟังนะไปตุ้ยมีหยังเนี่ย
ชุดรวมมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด4138จับคู่ให้3481 1348ชุดล่างพิเศษเฉพาะกิจ
VIP
เอาแล้วเขียนผิดไหม
พิเศษเฉพาะกิจโอ้ ซ้ำมาไปแล้วอ่ะพิเศษปกติ
พิเศษ
VIP เนาะมาไปยังดอก
พิเศษปกติ VIP
ครับ
2670จับคู่ให้72 06 67 02เลขเบิ้ล6677เด้อค่ะ
เป็นเราเสียย่ำเฉพาะกิจบ่มือ
เอาแล้วเขียนผิดเลย
677ได้นะครับตามนี้ครับ
ครับ
มันจะ
ผู้เฒ่าเนาะให้อดสา
เป็นปกติเพิ่นเฮ็ดเฉพาะกิจไว้
เอาลงเลยครับเขาเรียก นะครับมาเบิ่งชุด เจาะเขาด้วยนะครับวันนี้
นั่นนะ
ชุดเจาะนะครับ ของลาวสตาร์เนาะ
ของลาวสตาร์ครับ
นะครับเบิ่งไว้มักก็ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ชุดเจาะลาวสตาร์
ครับ
มักก็ต้องซื้อบ่มักก็
ลงลงอีก
ชุดนี้คัน
ลงอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
แม่นเล่นก็ สิบอกว่ามีอยู่สองน้อยที่มันมักมาดีก็สิเป็นไอ้ลาวสตาร์กับ กาชาด
เด้อ
ครับ ช่วงระยะนี้เลยนี่
เอาเดี๋ยวจะฟังเด้อนะครับมีลาวสตาร์เด้อนะครับ091นะครับ เด่นเก่าเด้อนะครับเอาไปยกหยังไปตื่นเจ้าของก็อยู่ดีอยู่
มันบ่เห็นทั้งเทิงเห็นเออลงทางนั้น
หัวจะดอมได้ไหมเนาะ
อ่า
ปั๊บหัวหอได้ไหมเอาลาวสตาร์นะครับ091เด่นเก่านะครับจับ22 71 07 29 72เอามันไม่หาเดี๋ยวพอดี
เออ
1 2 3 4 5
เออมัน
หาที่
อ่า
พอลี่หลงหัวไปแล้วเนาะ
โอ้หลงครับหลง
เป็นหยังเอาไปใส่แบบ
ลืมไปแล้ว
ครับ แล้วก็มีเฉพาะกินเนาะ965เดือนหนึ่งนะครับ6130 5093นะครับ กาชาตินะครับขึ้นยังไงพอดีนะครับ กาชาตินะครับ กาชิมี875นะครับ เด่น5 77 15 17 18นะครับตามนี้อ่ะโชว์ดีๆพอดีไปนะเดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้อง โชว์อีกพอดีโชว์อีกเพราะว่า มันบ่ได้กันนะครับเป็นเบิ่งยากๆอยู่หั่นนะครับเอาตามนี้ เอาแคปมาจอเด้อครับ ชัดเจนเนาะ เอาวันนี้เป็นชุดยอดนิยมครับ
โอ้เป็นพิษๆถือๆหลายเที่ยอยู่ตัวนี้มันนั่น
เห็นว่านะ
จังซี่ล่ะคันส่งการบ้านห้าน้อยแล้วมาส่งการบ้านแม่บ้านเป็นจังซี่
โอ้
โอ้
พอไปเนาะ
อ่ะชุด ยอดนิยมเด้อบานนี้เด้อนะครับเอาไม่ตื้อว่าไม่ตื้อว่านะ
โอ้บ่เห็น
นั่นเป็นไงดอกมันคือองศา
นั่นมันบ่เห็นเลยนะ
อยากตีมือคนเด้
บ่เอาขึ้นเอา
ให้มันเสมอกันได้ไหมเฮ้ยพอลี่ก็บอกซุมืออยู่
เตี้ย
บอกอยู่ให้มันเสมอกัน
พอลี่เอาขึ้นยังน้อยเจ้าวันนี้
มันบ่เห็นเอาขึ้นเอาขึ้นมันบ่เห็น
เจ้าต้องถอยอยู่ระยะขอบโต
เนี่ย โอ้ย
เออ
อยู่อันนี้ขึ้น
ว่ามันยากนำผู้ทายพุ่
นี่
ลงลง
นเด้อเดี๋ยวนี้
ไหมนี่ไหมนี่ไหม
เอามันบ่ได้เห็นหมด
ให้เจ้าตั้งเท่าไรตั้งขอบโตเนี่ยมันจะพอดี
เอาชุด
เออ
อ่ะ
อีหยังนี่ชุดเจาะติ
เอาจุดเจาะพิเศษปกติพี่
เจาะ พิเศษปกติ VIP พิเศษมี939จับคู่ให้94 12 92 91เด่น9ปกติ992จับคู่93 02 90 40เด่น9 VIP 879จับคู่87 94 49 89เด่น7ค่ะ
ตามนี้แล้วนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวพอยืดพอลง
ครับ
นะครับเอาเบิ่งคักๆก่อนนะ
อย่าลืมหาอันตัวที่สามใส่เด้อครับแดงๆน้อยๆอยู่นั่น
สามารถจับยังไงเนาะพอดีเนาะเลขเด่นเขาดีเด้อนะครับ
ครับ บ่แม่นซื้อใส่อยู่คูนี่ลืมสังเกตหม้องนั้นปฏิว่าอีเด้สังเกตบ่ดีๆ
เอาลงเลยแล้วครับพอดีมา
ครับ
นะครับ ที่เราพี่น้อง ถือว่าเป็นสีสัน
ปวดตาวะ
<laughs> แว่นตาเขาบอกว่าใส่เอามาลองดูไปมาลองไป
แว่นตาน่ะ
ไปมาลองดูเฮ็ดดีวะ เดี๋ยวไปตุ้ยว่าเขาก็บอกกันเลยไปหาเนาะไปตุ้ยว่าแว่นมาลองกันเราจมเจ็บตา ลงทุนซื้อมาแล้วมาลองใส่มันดีวะ
มันยำ
เป็นไดพอลี่เฮาช่วงนี้ ก็เริ่มติดต่อนะ สำหรับเลขชุด ยอดนิยมเฮาเนาะ
ครับครับ
ก่อนหน้านั้นเขาสองน้อยเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
มื้อนี้เขาน้อยเดียว
มันสบายตาบ่
นี่เขาน้อยเดียวครับ
เสียดายบ่ได้เอาเก่าๆให้เนาะ
ครับ
มี66บ่ได้เป็นไดบ้างบ่ดูดีป่ะ
โอ้มันอัน
มันใครก็บ่ใส่อยู่เดะ
ผู้หญิงใส่
นั่นแล้ว
เอ้า
มันคือจั่งอันใหญ่แท้
แต่เก่าแต่ได้หยีตาไว้
มีป่ะ
บ่
เอาลองดู แล้วก็ลองดูนะ
มันก็สบายอยู่เดะ
สบายตาป่ะ
สบายใครก็บ่ใส่อยู่
เออใครอยู่ที่บ่ได้ยีตาโอ้ยละยีตาพร้อมเฮ็ดหยัง
เนี่ยใครก็บ่ใส่อยู่มันเหลี่ยมตา
นั่นละเอามาใส่บัดนี่
อ้าวคุณตุ๋ยใส่เข้าไปคือคนน่ะลอกตามาใหม่นี่
ซื้อมาแล้ว
เอ้า บอกไปทั่วเนาะ
พี่
เพิ่นว่ามันใหญ่ติ
บ่ก็บอกไปซื้อแล้วก็แซว
อืม
มันมีเวียกแล้วก็แซวเมียเราไปซั่นล่ะ
ผู้อื่นนี่คือใส่แว่นอยู่บัดตัวใส่เข้าไปมันคือยังใส่เกิบตานี่เว้ย
อืม มันใหญ่ติ
มันใหญ่
มันยิ่งเนาะ
ผู้หญิงมันต้องใส่แว่นที่เหมาะสมกว่านี้
อันน้อยๆบางๆ
อันนี้มันทรงผู้ชายแม่นบ่ล่ะ
อ้าวก็คือบอกกันทั้งหมดแล้วคนช่วงนี้เหรอเอา
อืม
มันก็ทรงนี้
ไปหาดอกพร้อมใส่พร้อมใส่ตา
ว่าบ่แม่นเราสิได้รับมรดกจากตัวอยู่ติ
อ่ะพอลี่เฮามาเริ่มเข้า
พญาลีใส่ติ
ครับ
หวยเฮาเด้อครับบัดนี้โชว์ชุดร่วมครับ
ร่วมครับชุดร่วม
ชุดร่วมอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับเอาเบิ่งไปตัวนะครับ ชัดเจนเนาะตัวเลขนะครับ อ่ะ วันนี้เป็นชุดเจาะลาสตาร์เลยพอลี่
ครับ
ลงแล้วครับ
ลาวสตาร์ครับ วันที่27ครับ
นะครับเอาลงแล้วครับ ยอดนิยมนะครับ
ครับหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงครับมาแล้วชุดยอดนิยมครับ
ตาม
ลงอีกนิดนิด ลงอีกเออพอ
นะครับเอาชมกันมาสุขสุขคนขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีให้พี่น้อง
ครับ
FC ผู้ใดบ่เห็นก็ล็อกจอไว้แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ ชมกันมันครับสวัสดีครับ